สลามอะลัยกุมสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักคะนี่คือช่อง Film Channel ค่ะ สถานที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือร้านกาแฟ Middleman ค่ะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดีอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจ ถนนสุริยประดิษฐ์จังหวัดนราธิวาสพบกับดิฉันดีเจบุษรานะคะ ข่าวคราวเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ในโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเด็กกำพร้า Run for Child ที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ 11 สิงหาคม 2567 นะคะ 4,000 คนแล้วค่ะ ซึ่งเยอะมากเลย ทำไมคนสมัครเยอะแบบนี้ และ โครงการวิ่งครั้งนี้จัดมาเพื่ออะไรบ้าง ความเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว และเป้าหมายที่วางไว้บรรลุเป้าหมายหรือไม่อย่างไร คนที่ตอบได้ดีที่สุดนะคะ วันนี้เราเชิญมา 3 ท่านนั่นก็คือ นายกมูฮัมหมัดอัสมีเจเตองค์การบริหาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และอีกท่านหนึ่งท่านรูนเพ็งโอปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอค่ะ ค่ะ และก็ท่านรองนายกท่านฮานาฟีอาแวร์ท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอค่ะ วันนี้3ท่านนี้มานั่งพูดคุยกับเราที่ร้าน Middleman นะคะ เรื่องที่มาที่ไปของโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเพื่อเด็กกำพร้านะคะดิฉันขออนุญาตเรียนถามท่านนายกก่อนเลยว่าวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการวิ่งในครั้งนี้นี้ วัตถุประสงค์มีอะไรบ้างนะคะท่านคะ
ครับก็วัตถุประสงค์หลักๆก็มีอยู่3ใหญ่ๆนะครับ1เพื่อสร้าง
ค่ะ
รายได้เพื่อหา ระดมทุนเพื่อเด็กกำพร้า นะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ที่2ก็เป็น เพื่อ ประชาสัมพันธ์ในโครงการราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ วัตถุประสงค์ที่3ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้พี่น้องประชาชนในตำบลกาลูวอได้มีรายได้
จัดงานนั้นสวยธรรมชาติดีมากๆเลย อันนี้ถามปลัดดีกว่านะคะ ว่าตรงนั้นมีอะไรที่เด่นๆ ที่ทำให้คนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้คะท่านปลัด
ครับก็อย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนในเบื้องต้นว่าวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของพระมหากรุณาธิคุณในพื้นที่นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะที่ได้มีโครงการพระราชดำริในพื้นที่ซึ่งมีอยู่ประมาณ17โครงการนะครับ ส่วนหนึ่งนะอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์สำคัญนะก็คือในเรื่องของเก็บน้ำในพื้นที่นะครับแต่ว่าพอเนิ่นนานเข้านะก็มีในส่วนของราษฎรหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาสร้างเป็นแคมป์พักแรมอะไรเหล่านี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะพื้นที่ที่เราจะไปวิ่งเนี่ยก็คือสวนพฤกษศาสตร์นะครับสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเป็นสวนพฤกษศาสตร์ชายแดนใต้นะตามพระเสาวนีนะครับความสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้เชิญชวนนะพี่น้องที่ไปร่วมงานในวันนั้นก็คือว่าสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยทางเข้าเนี่ยเขาจะเขียนว่าสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดชายแดนใต้นะครับเป็นพระเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะกล่าวไว้ว่า ในหลวงเป็นน้ำฉันจะเป็นป่านะครับในหลวงฉันจะจงรักภักดีต่อน้ำนะครับในหลวงสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่านะครับอย่างนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ไปดูนะครับมันเป็นสิ่งคู่กันนะครับระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระพันปีหลวงตรงนี้นะครับซึ่งนายกเนี่ยท่านได้มองเห็นตรงนี้นะครับก็เลยอยากให้ทุกท่านที่ไปวิ่งเนี่ย ได้ไปดูนะครับพื้นที่ของตำบลกาลูวอที่เราจะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต
ซึ่งวันนี้แน่นอนที่สุดว่ามีหลายคนที่ยังไม่เคยไป
ครับ
อยากให้ไปสัมผัสบรรยากาศดีๆ ตรงนั้นนะคะว่าบรรยากาศดียังไง และก็เราไปเดินตามรอย พระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และก็พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 9 ด้วย ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลัก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดหารายได้ คือการครั้งนี้นี่ที่เราขายเสื้อไปเนี่ยท่านนายกกี่ตัวได้แล้วคะ
4,500 ตัว
4,500 ตัว 4,000 กว่าคนท่านปลัดคะมาคาดว่าจะมาหมดไหมคะ
ตามที่เรา ได้มีการประชุมในส่วนของคณะกรรมการที่ท่านนายกได้วางแผนไว้นะก็คาดว่าสักประมาณ
ค่ะ
1,500 2,000 ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง
รองนายกคะ
คิดว่านะ
ความพร้อมของเราเตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ความพร้อมก็ประมาณ 80% อยู่เคลียร์พื้นที่อยู่ช่วงนี้ก็
80% นะคะ ค่ะ
เผื่อไว้ ในวัน
ค่ะ ค่ะขนาดนี้ 80% แล้วหมายถึงว่า
จะวิ่งอยู่
100% ก็ไม่กี่วันนี้ก็ 100% แล้วนะคะ
ครับผม
เรามีจุดถ่ายภาพจุดชมวิว จุดนำเที่ยวนี่ยังไงบ้างคะพี่ปลัดคะ
ในส่วนของ จุด ถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ
จุดเช็คอินนะเราจะเตรียมไว้ประมาณ3จุดด้วยกัน
จุดเช็คอินค่ะ ค่ะ
นะครับ3จุดด้วยกันซึ่งเท่าที่ท่านนายกได้ดูก็คือทุกคนลงความเห็นว่าสวยมากนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือในวันนั้นเนี่ยท่านนายกได้เชิญในส่วนของชมรมรถโบราณมาตั้งแคมป์ด้วยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผมก็คาดว่าจะขอความอนุเคราะห์ให้ในส่วนของแคมป์รถโบราณเนี่ยเขาจัดจุดสำหรับ
ค่ะ
บางท่านนะนักวิ่งที่ชอบในเรื่องของการถ่ายรูปกับรถโบราณอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้ถือเป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์สำคัญนะครับ
ค่ะ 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 เราย้อนกลับมาที่เสื้อนะคะรายได้นะคะหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยนี้นำไปไหนนะคะท่านนายกคะ
ก็หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็ไป มอบเป็น กองทุนเด็กกำพร้าของตำบลกาลัวซึ่งเรามีคณะกรรมการดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรามีเด็กกำพร้าในตำบลของเรานั้น80 คน
ค่ะ
รวมไทยพุทธกับมุสลิม
ค่ะเด็กกำพร้าใน ชุมชนตำบลกาลุวอมีประมาณ 80 คนนะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยท่านนายกย้ำเมื่อสักครู่นี้ว่าก็จะมอบให้กับเด็กกำพร้าไม่ว่าไทยพุทธมุสลิมนะเพราะว่าที่นั่นนี่อยู่กันอย่างพหุวัฒนธรรมนะคะเรื่องของความรักความสามัคคีเรื่องของการดูแลอย่างทั่วถึงของท่านนายกเนี่ยนะคะหลายๆคนก็ได้กล่าวถึงนะคะมาพูดถึงการวิ่งกันต่อ ตี 5นี่เราเตรียมความพร้อมกันนะคะวันนั้นประธานของเราเป็นใครนะคะ
ก็เรียนเชิญผู้ว่านะครับเป็นประธาน
ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานนะคะและยังมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่มาร่วมสนุกนะคะในวันนั้นวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ซึ่งเป็นวัน
ในเรื่องของการเสวนานะครับแล้วก็ภาคกลางคืนเนี่ยจะมีการเปิดบูธในเรื่องของการดริฟกาแฟออกบูธขายของอะไรประมาณนี้
อีกเรื่องหนึ่งท่านนายกคะ อยากจะเรียนถามท่านนายกว่าครั้งนี้แน่นอนที่สุดว่าวัตถุประสงค์ของท่านก็คือได้ให้พี่น้องประชาชนได้พบกับสถานที่เที่ยวใหม่ๆแล้วก็เดินตามรอย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะไปชมสวนพฤกษศาสตร์และก็อ่างเก็บน้ำในบริเวณนั้นๆจะได้อะไรจากการจัดกิจกรรมของท่านนายกในครั้งนี้คะ
ประชาชนสามารถไปค้าขายตรงนั้นได้แล้วก็เป็นสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ชุมชนของกาลูวอจะเป็นชุมชนแหล่งท่องเที่ยวและก็ที่ดีต่อพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ค่ะโอเคค่ะท่านปลัดคะเชิญชวนเลยค่ะเราเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวบ้านเรากันดีกว่านะคะ
ผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่าไปสู่ระดับประเทศให้ได้นะครับจะเป็นหมุดหมายใหม่นะในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะลักษณะการท่องเที่ยวที่เรียกว่าเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันที่ 11 สิงหาคมนะคะการวิ่งเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเพื่อเด็กกำพร้านะคะ ซึ่งเราแบ่งเป็นระดับชายหญิงระดับอายุต่างๆตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปข้างต้นแล้วนะคะก็ให้ไปกันเยอะๆนะคะ 4,000 กว่าร้อยท่านที่ได้สนับสนุนเสื้อของเราอย่างน้อยไปสัก 2,000 ท่านซึ่งทาง ตำบลกะลุวอท่านนายกท่าน ปลัดนะคะท่านรองท่านประธานสภาและก็เจ้าหน้าที่ ของเราทุกคนเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะคอยต้อนรับนะคะคณะวิ่งทุกๆคนค่ะโดยเฉพาะพวกเราชาวอำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงนะคะถ้าได้ดูการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้มานะคะจะรู้ว่าที่กะลุวอนั้นมีที่เที่ยวที่สวยงามไม่แพ้สถานที่อื่นๆเลยค่ะ
ที่ของกาลูวอนอกจากอ่างเก็บน้ำแล้วเรายังมี
ค่ะ
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราจะมีศูนย์เซรามิก ในการประจำปีหลวงนะครับก็ตรงนั้นก็ให้ความสำคัญนะครับสวยงามมากนะครับก็เป็นสินค้าหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่อยู่ในโครงการราชดำรินี้ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี คณะจากมาเลเซียนะครับมาชมและก็ซื้อเพื่อเป็นที่ระลึกของชุมชนได้นะครับก็เชิญชวนนะครับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้ก็ให้ศึกษาว่า
ค่ะ
พื้นที่ของกาลัวมีอีกหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นฟาร์มตัวอย่าง แล้วก็ให้พี่น้อง นะครับทุกคนก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวในพื้นที่ของกาลุวอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับครับ
อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมที่รักคะ 11 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลาหน้า 5 นาฬิกาเราพบกับโครงการเดินวิ่ง เฉลิมพระเกียรติเพื่อเด็กกำพร้านะคะ และขอบคุณทั้ง 3 ท่านนะคะที่มาพูดคุยกับพวกเราวันนี้ ขอบคุณท่านสมโชติเสาสีอ่อนจาก Film Channel และก็สถานที่ตรงนี้นะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่ร้าน Middleman กับดิฉันดีเจบุษรา สวัสดีค่ะ